โหงวเฮ้ง ลูกชายเท่งเถิดเทิง ขึ้นแท่นว่าที่คุณพ่อป้ายแดงค่ะ โดยโหงวเฮ้งได้ออกมาเผยว่าตอนนี้ก็อีกประมาณ 3 เดือนคลอดแล้วสำหรับเรื่องแต่งงานไปตกลงคุยกับฝ่ายครอบครัวของผู้หญิงแล้วว่าจะแต่งงานก็ต่อเมื่อเขาได้เดินจูงลูก ทุกคนก็รับรู้กันหมดแล้วจะเป็นลูกสาวหรือลูกชายก็ต้องรอรุ้นในคอนเทนต์คลิปอีกทีค่ะ ส่วนทางด้านว่าที่คุณปู่สายฮาอย่างเท่งเถิดเทิงก็ได้ออกมาเผยความรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่เขาให้ความภูมิใจกับผมมากๆ เขาเติบโตด้วยตัวเอง เรื่องหลานตอนแรกก็ตกใจ เราบอกว่าต้องทำตามประเพณีนะ ต้องแต่งงานนะ เขาก็คุยกันเรียบร้อยแล้ว ชื่อหลานเป็นผู้ชาย เจ้าสัวเจ้าทรัพย์ดูกันอีกทีค่ะ ซึ่งงานนี้ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ